ข่าวแรกก่อนครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรี ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ผู้ประสบอุทกภัยครับ ที่หอประชุมโรงเรียนบางระกำวิทยาศึกษาอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกัมปนาท รุดดิษฐ์องคมนตรี ร่วมกับมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญสิ่งของพระราชทานมอบแก่ประชาชนผู้ประสบอุทกภัย ในพื้นที่อำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลก โดยจังหวัดพิษณุโลกได้รับผลกระทบ สาม อำเภอได้แก่ อำเภอวังทอง อำเภอบางระกำ และอำเภอพรหมพิราม ประชาชนได้รับความเดือดร้อน ยี่สิบห้า ตำบล หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หมู่บ้าน บ้านพักอาศัยได้รับผลกระทบ ห้าพันหกร้อยสี่สิบเจ็ด หลังคาเรือน พื้นที่ทางการเกษตรประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง ไร่ ขณะนี้สถานการณ์ในอำเภอบางระกำ ระดับน้ำยังท่วมขังสูงอยู่ ยังไม่เข้าสู่สภาวะปกติ
ค่ะ องคมนตรีได้เชิญพระราชกระแสรับสั่งของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ที่ทรงห่วงใยและส่งกำลังใจให้พี่น้องประชาชน พร้อมข้าราชการผู้ปฏิบัติหน้าที่ รวมทั้งจิตอาสาพระราชทานที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็ง จากนั้นนะคะ เชิญสิ่งของพระราชทานจำนวน สองพันยี่สิบเก้า ชุด มอบแก่ประชาชนที่ประสบอุทกภัย อำเภอพรหมพิราม อำเภอบางระกำ และได้เดินทางไปยังพื้นที่ชุมชนบ้านวังฉำฉา หมู่ สิบห้า ตำบลบางระกำ อำเภอบางระกำ เพื่อมอบสิ่งของพระราชทาน โดยนั่งเรือมอบสิ่งของพระราชทานแก่ประชาชนจำนวน ห้า หลังคาเรือน ซึ่งเป็นบ้านเรือนประสบอุทกภัยมาตั้งแต่กลางเดือนสิงหาคมจนถึงปัจจุบันค่ะ ประชาชนต่างสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์อย่างหาที่สุดมิได้ พร้อมทั้ง พร้อมทั้งกล่าวว่าถึงความเป็นอยู่ยากลำบาก แต่ได้รับการช่วยเหลือเยียวยาจากหน่วยงานต่างๆ ทำให้ยังสามารถดำรงชีพต่อไปได้ค่ะ
นี่คือพระกรุณาพระเมตตาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ ที่ไม่เคยอยู่นอกพระเนตรพระกรรณในความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ไม่ว่า
ใช่ค่ะ
จะเป็นปัญหาเรื่องของอุทกภัย หรือปัญหาเรื่องของความไม่แน่นอนของทางด้านจิตใจ อย่างเหตุการณ์ที่ไม่น่าเกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมาอย่างที่หนองบัวลำพู
ใช่ค่ะ
พระองค์ท่านเร่งรุดที่จะไปดูแลเยียวยาจิตใจของพระสงฆ์นิกร ซึ่งถือได้ว่าเป็นประชาชนที่พระองค์รัก ดังนั้นการที่จะเห็นพระองค์ออกมาช่วยเหลือในทุกๆครั้งเนี่ยจะอยู่ในยามที่ลำบากและวิกฤต นี่คือพระกรุณาของพระองค์ท่านนะ
ใช่